สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพอกับผู้บ่าวหย่อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้พอดีมีโอกาสมื้อนี้เป็นวันศุกร์ ก็เลยลูกสาว เพิ่นอยากมานอนนำแต่ว่ามันนอนในเต็นท์นี่มันหนาว เดี๋ยวผมสิสร้างเป็นอุโมงค์เป็นกองเฟืองนี่ครับเอาเฟืองนี่เฮ็ดเป็นหม่องนอน ครับหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนสมัยก่อนเนี่ย น่าจะเคยน่าจะคุ้นเคย น่าจะเคยอยู่จังสี่มาเพราะว่าเอานี่เขาเอิ้นว่าตูบครับผมไม่เฮ็ดตูบ ก่อนที่เฮ็ดก็ต้องมีอุปกรณ์เนาะครับเนาะอุปกรณ์ผมก็เตรียมมาแล้วนี่ไม้ไผ่ หยังเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ไม้ไผ่พวกไม้ไผ่พวกหยัง เอาเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลย เอา เดี๋ยวผมจะขุดก่อนหาระยะขุด
ป๊าป๊าจะขุดตรงไหน
ตรงนั้นแหละลูกขุดตรงน้องนั่นแหละ
อ๋อ
เอานี่ครับบอเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ เอาเลยบลีล่า เพราะว่ามันสิมืดแล้วเพราะต้องเฮ็ดก่อน มันมืดเฮ็ดแล้วต้องก่อนมืดบ่สั่นบ่มีหม่องอยู่หม่องนอนมื้อนี้ เตรียมกับบ่มีครับผมใส่ผ้าได้ขุด
น้องไปเต้นเหรอ น้องไปเอวอ่อน
ได้ก็ไปเต้น
น้องไปเอวอ่อน
ได้แล้วเสาหนึ่ง นี่ครับผมนี่ก็ตั้งเลยบ่ต้องลีลา เฮ็ดง่ายๆนี่ ปาก สูงเกินนะเนี่ยเนาะ มันสูงเกิน มันสูงก็ตัดออกเดี๋ยวมันสิ ล่ม เย็นบ่สั่น เอาแค่นี้เอาแต่นอนพอแต่มุดเข้าไปนอนซื่อๆครับผม
มันใกล้จะค่ำแล้ว ถ้ามันค่ำแล้วก็จะไม่มีที่นอน ใช่ไหม
ซึ่งก็จะไปบังกล้องมัน นี่ได้แล้วเสาหนึ่ง เสานี่ก็
สองนิ้วหน่อย
ฮะ
<laughs> ช่วย
เสานี่ก็เอายาวกว่านี้จักหน้อยนี่เอาจะมี นี่ประตู เสานี่ก็อยู่นี่พอดีปาบเคยเลย อย่าลีลา เพราะว่าค่ำแล้ว มืด ถือได้ไง เนี่ยครับ นี่ ไก่สำเร็จแล้ว
ป๊าป๊า
อุปกรณ์ก็มีตอก
ป๊าป๊ามันเห็นแค่ปากกับจมูกป๊าป๊าเอง
ก็เราก็ เดี๋ยวโอ้มืดแล้ว ต้องเร่งรีบก่อน
ไก่มันยังร้องอยู่เลย นะ
เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งไหม เดี๋ยวผมเป่าเฮ็ด ให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งไหมนะครับเด้อ
หยุดยัง
นี่ครับ สำเร็จเสร็จแล้วนี่ เร็วบ่
ตอนน้องมาตามไปเข้าห้องน้ำเหลือฝั่ง่เนี้ยมันยังไม่เสร็จ
นี แป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเสียวเต็นเขามาก่อน บสัญญาณมันพัง
นี่ทุกคนใครเคยเล่นเกมนี้มั่ง
ยานล่มมา เพราะว่าเดี๋ยวเสียวเต็นมา มื้อนี้เดี๋ยวเสียวเต็นเขามานอนก่อนเดี๋ยวมันสิ หนาวบ่รู้ลมมันสิแห้งหรือบ่
ป้าแล้วตรงนี้ไม่ทำเป็นประตูเหรอ
ไม่ทำก่อนหรอกวันนี้มันทำไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เอาละครับเนาะเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกินกันก่อนมันมืดเลยนี่มืดตึบเลย
ไปกัน ไป
ครับผมไปโอเค
ไปกัน
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม น้องมะปรางสวัสดีครับ เป็นไงน้องมะปรางเมื่อคืนนี่นอนตูบเป็นไง
เยี่ยม
เยี่ยมเหรอ
แต่น้ำมันเข้า
อ๋อน้ำมันเขามันพอดีมันฝ้าวเนาะครับเนาะนี่ครับผมเฮ็ดมื้อวาน เฮ็ดแล้วแล้วมื้อวานนี่นอนแล้วนี่เดี๋ยวผมถ่ายเอารอบเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่ามันยังมีหัวอยู่เพราะว่าเฮ็ดฝ้าวนี่ครับเป็นรู น้ำก็มีน้ำค้างมันก็เข้าไปเนาะเข้าไปมันก็ หยดแหน่จักหน่อย น้ำค้างมันหยด บรรยากาศนี่ครับบรรยากาศก็ยามเช้าก็แดดกำลังออกนี่ บรรยากาศดีครับผมนี่ พระอาทิตย์ขึ้น
คน
บรรยากาศในท้องไร่ท้องนาเนาะครับเนาะ บรรยากาศแบบนี้สมัยผมยังน้อยโอ้ย เฮ็ดตูบจั่งซี้แหละครับนอนเฮ็ดตูบนอนสำบายนอนก็ เข้าไปก็ในนั้นก็อุ่น แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดโลกจั่งซี้ครับเฮ็ดน้อยน้อยอันนี้มันใหญ่เฮ็ดใหญ่ สิเฮ็ดน้อยน้อย
มันก็เลยหนาว
เฮ็ดแต่เป็นรู นอนสบายอยู่เนาะ แต่หนาวนิดนึงใช่ไหม
โคตรสบายเลย
เดี๋ยวเราจะไป ทำอะไรต่อ
ทำไม
เดี๋ยวเราจะไปยามมอง
อยู่ไหน
ใส่ปลาไว้
อยู่ไหน
อยู่ตรงนู้นแหละไป
มาเดี๋ยวถือกล้องเอง
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวถึงนู่นค่อยเปิดก็ได้